สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิชาการงานอาชีพของป ห้า นะคะ น้องเปิดบทที่หนึ่งเลยนะลูก บทแรกของหนูก็คือการดูแลเสื้อผ้า เป้าหมายการเรียนรู้เมื่อหนูจบบทเรียนนี้แล้วหนูจะสามารถซ่อมแซม ซัก ตาก เก็บ รีด แล้วก็พับเสื้อผ้าได้ถูกต้อง มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากร ประหยัดในการดูแลเสื้อผ้า ได้ มาดูต่อไป ถ้าเราซักผ้าที่สกปรกเพื่อความสะอาดและสะดวกในการนำผ้านำผ้ามาใช้ สะดุดนะสะดุด อ้าวมาดูขั้นตอนการซักผ้า หลักการซักผ้าง่ายๆก็คือ ขั้นแรกก็แยกผ้าสีกับผ้าขาวมาให้ปนกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้สี ผ้าสีอาจจะตกใส่ผ้าขาวก็ได้ สอง ถ้าพบเสื้อผ้าที่ชำรุดให้ซ่อมก่อนซัก จำไว้นะ เจอของเสื้อ เจอเสื้อ เจอกางเกงที่ชำรุดกระเป๋าขาด ชายหลุดเข็ม เอ่อ กระดุมหลุดต้องซ่อมก่อนที่จะซัก สาม เลือกวิธีการซักให้เหมาะสมกับเสื้อผ้า สี่ เลือกอุปกรณ์ในการซักเสื้อผ้าให้เหมาะสม มาดูขั้นตอนในการซัก เราจะแยกออกเป็นสองวิธีก็คือการซักมือกับการซักเครื่อง การซักมือก็คือ อ่า อุปกรณ์ที่จะต้องใช้กะละมัง แปรงซักผ้า ตะกร้าใส่ผ้า แล้วก็ผงซักฟอก ขั้นแรกก็คือแยกผ้าสีออกจากผ้าขาวก่อน เสร็จปุ๊บซักผ้าด้วยน้ำสะอาด ซักด้วยน้ำสะอาดก่อนนะลูก เอาน้ำสะอาดซาวก่อนเพื่อขจัดคราบออก สักพักแล้วอีกทีนึงก็เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็เทผงซักฟอกลงไป แช่ทิ้งไว้สิบนาที ขยี้หรือใช้แปรงซักผ้าถูบริเวณคอเสื้อหรือและแขนเสื้อทีละตัว อ้าวคอเสื้อเพราะว่ามันเกิดจากคราบขี้ไคล แขนเสื้ออาจจะขี้เต่า น่าจะเหม็น ห้า เสร็จแล้วพอเราซักเสร็จขยี้บิดเสร็จแล้วก็ซักด้วยน้ำสะอาดอีกสองครั้งจนกว่าจะไม่มีฟอง ขั้นตอนนี้ใครจะมีขั้นตอนเพิ่มเติมก็คือใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเพื่อความหอมความนุ่มของเสื้อผ้าต่อก็ได้แล้วแต่ได้เลย อ้าว ต่อไปค่ะ ขั้นตอนการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้า ง่ายที่สุด ง่ายสุดๆ อุปกรณ์ก็จะมีผงซักฟอก มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็มีตะกร้าใส่ผ้า ง่ายไหม ไม่ต้องมีกะละมัง และก็ไม่ต้องมีแปรง อ่า สัญลักษณ์บนเสื้อผ้า เดี๋ยวมาโรงเรียนแล้วเดี๋ยวครูจะให้ดูอีกทีนึงนะ เพราะตอนนี้เราอธิบายไปเดี๋ยวมันจะเยอะไปซะเปล่าๆ ขั้นแรกค่ะ ก็ต้องแยกผ้าสีออกจากผ้าขาวเหมือนเดิม ใส่ผ้าลงไปในเครื่องซักผ้า รูปนี้มันเป็นเครื่องซักผ้าฝาเดียว เป็นฝาหน้า แต่ที่บ้านหนูน่าจะเป็นสอง สองฝา ก็คือน้องก็เอาผ้าใส่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอาผ้าใส่ถังใหญ่ เสร็จปุ๊บก็เทน้ำยาผงซักฟอก แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเขาจะมีช่องให้ใส่นะ แต่เหมือนบางบ้านถ้าช่องไม่ได้ใส่ในช่องแล้วก็เทลงไปในผ้าได้เลย เสร็จปุ๊บกดเริ่มทำงาน ซักผ้าอัตโนมัติ อันนี้เครื่องซักผ้าฝาหน้ากับฝาเดียวอาจจะเป็นเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติ แต่เครื่องซักผ้าสองฝาเราจะเรียกว่าเครื่องซักผ้ากึ่งอัตโนมัติ หมายความว่ามือมั่งเครื่องมั่ง มือมั่งเครื่องมั่ง อ้าวเสร็จแล้วก็พอปั่นเสร็จน้องก็เอาผ้าใส่ตะกร้าแล้วก็เอาเตรียมตัวไปตาก อ้าวเขาบอกว่าหลังซักเสื้อผ้าเสร็จต้องนำผ้าไปตากเลย เมื่อผ้าแห้งก็เก็บให้เรียบร้อย ถ้าเราซักไว้แล้วก็โอ๊ยวันนี้ขี้เกียจ ไม่ตากพออีกวันหนึ่งน้องลองเอามาดมมันจะรู้สึกเหม็นอับ เขาก็เลยบอกว่าซักผ้าเสร็จก็ต้องรีบตากแล้วเวลาตากต้องตากตอนที่มีแดด การตากผ้ามาดูจ้ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตากราวตากผ้าอ้าวบ้านใครไม่มีราวอาจจะขึงเชือกกับต้นไม้ต้นนี้ไปต้นยางต้นนี้ ไม้แขวนเสื้อแล้วก็ไม้หนีบผ้า ขั้นตอนการตากจ้ะหนึ่ง กับเสื้อผ้าด้านในออกด้านนอกก็คือปิ้นนอกออกในเอาตะเข็บไว้นอกอันเนี้ยด้านนอก ใช่ไหม อ่าใช่อันนี้ด้านนอกน้องก็ต้องถกออกปิ้นออกเอาด้านในเอาด้านในตากเพื่ออ่าตาก ที่เอาด้านในออกด้านนอกเพื่อป้องกันสีมันเลียผ้าหรือว่าทำให้เสื้อผ้ามันสีซีดลง ก่อนจะใส่ไม้แขวนเราจะต้องสะบัดผ้าเพื่อไม่ให้ผ้ามันยับแรง เข้าใจคำว่ายับแรงไหมลูก สองนำเสื้อผ้ามาตากโดยใช้ไม้แขวนและไม้หนีบผ้าอ้าวไม้หนีบแล้วหนีบไว้เพื่อ ไม่ให้ผ้ามันหลุดเผื่อลมพัดแรง ขั้นตอนการเก็บโหง่ายมากเลยก็คือเมื่อผ้าแห้งก็เก็บใส่ตะกร้าส่วนผ้าที่จะรีดเช่นชุดนักเรียนกระโปรงหรือว่าเสื้อที่จะออกไปทำงาน เอ่อเสื้อที่จะต้องออกงานอะไรแบบนี้ก็คือให้เก็บทั้งไม้แขวนเลยเพื่อเตรียมตัวมารีด การพับเสื้อผ้าเดี๋ยวครูจะให้อัดคลิปสอนพับครูจะให้อัดคลิปพับเสื้อผ้ามาคนละหนึ่งคลิปแต่ยังนะวันนี้ยังไม่ใช่อ้าวพับเพื่อเสื้อผ้า พับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและไม่ทำให้ผ้ายับ การพับเสื้อผ้าควรแยกประเภทออกจากกันเช่นอ้าวเสื้อ เสื้ออยู่บ้านก็พับไว้กองหนึ่งกางเกงพับไว้กองหนึ่งชุดชั้นในก็พับไว้กองหนึ่งถุงเท้าก็พับได้นะลูก ต่อมาวิธีพับเสื้อแขนยาวเอามาดูพลิกด้านหลังของเสื้อ พับปลายแขนทั้งสองด้านเข้าหากัน พับเข้าด้านข้างข้างหนึ่งก่อนเอาข้างหนึ่งมาพับมาวางไว้ตรงกึ่งกลางทั้งซ้ายและขวาแล้วก็พับจากชายทบขึ้นไป พลิกด้านหน้าขึ้นมานำไปจัดเก็บให้เรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนอีกเดี๋ยวจะสอนเป็นคลิปไปง่ายๆนะคะอันนี้ ในหนังสือเรียนเราก็ดูตามคลิปไปก่อนเนาะ อ้าวกางเกงขาสั้นก็กางกางเกงออก พับเข้าไปตามรูปที่สอง แล้วก็พับส่วนปลายทบขึ้นไปหนึ่งทบเป็นส่วนที่สาม แล้วพับส่วนปลายอีกทีหนึ่งจะได้สั้นลงแล้วเก็บใส่ตู้เสื้อผ้าหรือว่าใส่ในกล่องอะไรแบบนี้ค่ะ หลักการรีดผ้าเรียนรู้วิธีการรีดให้เรียบร้อยใช้อุปกรณ์รีดผ้าให้ถูกต้อง อ่ะอันนี้ด้านขวามือของหนูนะเป็นผ้าแต่ละประเภทที่จะต้องใช้ความร้อนอันนี้น้องก็ยังไม่ต้องไปศึกษาอะไรมากมายเดี๋ยวค่อยมาทำกันทีหลัง ขั้นตอนการรีดเสื้อง่ายๆอุปกรณ์ที่ใช้เตารีดตะกร้าโต๊ะรองรีดถ้าไม่มีโต๊ะรองรีดก็ต้องปูพื้นแล้วก็ต้องมีผ้าปูอ้าวแถวบ้านนี้เราน่าจะใช้ผ้าถุงแม่นะ ผ้าถุงแม่ปูพื้นต่อมาก็กระบอกฉีดน้ำหรือว่ากระบอกที่เขาอะไรนะเขาเรียกน้ำยารีดผ้าเรียบอะลูก เอาไว้เวลาฉีดมันจะได้เรียบเป็นกลีบสวยงาม อ่าใช้กระบอกฉีดน้ำพรมน้ำให้ทั่วเสื้อผ้า ย้ำนะคะกระบอกฉีดน้ำเนี่ยฉีดได้แต่อย่าฉีดเยอะเพราะถ้าเราฉีดเยอะมันจะทำให้ผ้าเปียกชื้นแล้วจะรีดยากเข้าไปอีก สอง รีดขั้นแรกอ่าพอเราฉีดผ้าพรมเสื้อเสร็จปุ๊บเราก็รีดรีดชั้นที่หนึ่งรีดขั้นที่หนึ่งก็คือรีดปกเสื้อ พอรีดปกเสื้อเสร็จรีดแขนรีดแขนเสร็จรีดตัวแล้วก็แขวนเก็บใส่เรียบร้อย การใช้ทรัพยากรและพลังงานจากการซักผ้าในการดูแลนะจ๊ะประหยัดน้ำจากการซักผ้าเราประหยัดได้ยังไงก็คือเวลาซักก็ให้ซักครั้งละมากๆให้เพียงพอต่อการซักแต่ละครั้งจะได้ประหยัดแฟบประหยัดน้ำยาซักปรับผ้านุ่มประหยัดน้ำ ต่อมาปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ใช้แล้ว และข้อสุดท้ายก็คือนำน้ำที่ซักผ้าเนี่ยเราสามารถเอามารดน้ำต้นไม้มาใช้ไก่เอ่อเอากลับมาใช้ใหม่ได้ ประหยัดไฟฟ้าจากการรีดผ้า ไม่พรมผ้าชุ่มจนเกินไปเพราะเวลาใช้เวลารีดต้องใช้เวลารีดนาน ข้อต่อไปก็คือรีดผ้าครั้งละมากๆให้เสร็จทีเดียวอย่ารีดทีละตัวมันเสียเวลา ข้อสุดท้ายก่อนรีดผ้าเสร็จประมาณ สองถึงสี่ นาทีเนี่ยให้ถอดปลั๊กเตารีดออกเพราะว่ามันยังมีความร้อนอยู่เราก็หาผ้าบางๆตัวบางๆเอามารีดเช่นเหมือนถ้าโรงเรียนเราก็ผ้าพันคอลูก กันบ้านค่ะให้นักเรียนอัดคลิปการซักผ้าด้วยมือมาคนละหนึ่งคลิปนะคะครูจะให้เป็นคะแนนเก็บห้าคะแนน เดี๋ยวครูจะรอชมคลิปของเธอในกลุ่มนะลูก ไปแล้วนะ